สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูห้องนะครับ ในโครงการ Ivy River นะครับ แบบ สอง ห้องนอนนะครับ ชั้นที่ สิบแปด นะครับ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ เนื้อที่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรนะครับ พอเราเข้ามาในตัวห้องเนี่ยนะครับ จะมีในส่วนของตัวตู้นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ เราก็จะมีในส่วนของตัวตู้รองเท้านะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาตรงประตูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้รองเท้านะครับสำหรับใส่ได้นะครับ เราก็จะมีในส่วนของตัวไฟอัตโนมัติอยู่ด้านบนด้วยนะครับ แล้วก็บริเวณทางเข้านะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของตัวตู้เก็บของนะครับ จากพื้นขึ้นไปถึงฝ้าเลยนะครับ เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับตู้ตรงนี้ พอหลังจากที่เราผ่านในส่วนของ อ่าด้านหน้านะครับ ทางเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะมาเจอในส่วนของ โต๊ะทานข้าวนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ด้านหน้าผมจะเป็นในส่วนของตัวห้องครัว นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโซฟารับแขก แล้วก็จะมีทีวีนะครับ ตรงนี้จะมีบริเวณระเบียงใหญ่นะครับ สามารถที่จะเห็นแม่น้ำได้เป็นแบบพาโนรามาเลยนะครับ หลังจากที่เราออกมาในส่วนของระเบียงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวของระเบียงห้องนี้นะครับ วิวสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เหมือนตะข่ายกันนกด้วยนะครับ อ่า ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีนกเข้ามาที่ระเบียงของเรา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะครับ จากระเบียง ห้องรับแขก จากระเบียงนะครับ เวลามองเข้ามาในส่วนของตัวยูนิตนี้เนี่ย ก็จะเจอในส่วนของโซฟารูปตัว L นะครับ ห้องนี้เนี่ยเพิ่ง built-in นะครับ ได้ไม่นานนะครับ ทุกอย่างยังใหม่มากนะครับ ยังได้กลิ่นเฟอร์นิเจอร์ built-in อยู่เลยนะครับ หาก ท่านไหนนะครับมีความสนใจอยากจะเข้ามาดูในส่วนของห้องนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องนอน เล็กกันนะครับ จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ห้องนอนเล็กจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องน้ำจะอยู่ด้านขวามือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องนอนเล็กกันก่อน ห้องนี้นะครับ จะทำเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ ข้อดีก็คือว่าห้องนี้จะเห็นในส่วนของตัววิวแม่น้ำเนี่ย ค่อนข้างที่จะชัดมากๆเลยนะครับ จะเห็นไปถึงกสิกรเลย ตอนนี้อาจจะมืดไปนิดนึงอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าสวยมากๆ แล้วก็ในส่วนของโต๊ะด้านหน้าก็สามารถที่จะทำเป็นโต๊ะทำงานได้ นะครับ จะมีอยู่สอง ตรงด้านหน้าของผมเนี่ยที่เป็นกระจกด้านหลังกระจกจะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ สำหรับห้องนอนเล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับ ที่แขกนะครับที่มาหาเราสามารถที่จะใช้ได้ แล้วก็สำหรับคนที่นอนอยู่ในห้องนอนเล็กก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ